เรื่องหงส์กับกา และเรื่องกากับนกกระทา มีโศลกว่าไม่ควรยืน ไม่ควรไป ร่วมกับทุรชนในที่ไหนๆ หงส์ถูกฆ่าในเวลายืน และนกกระทาถูกฆ่าในขณะไป เหตุร่วมกับกา หงส์กับกาอาศัยอยู่ด้วยกันบนต้นมะเดื่อใหญ่ ซึ่งขึ้นอยู่ริมทาง ณ ถนนที่จะไปยังเมืองอุชเชนี วาระหนึ่งในฤดูร้อน ชายเดินทางคนหนึ่งเกิดความอิดโรย ก็วางธนูและลูกธนูลงใต้ต้นมะเดื่อ แล้วเอนกายนอนหลับไป ต่อมาสักครู่ร่มไม้หดสั้นไปจากหน้าของชายคนนั้น ฝ่ายพญาหงส์ใจบุญเกาะอยู่ข้างบน เห็นแสงแดดส่องเปรี้ยงเต็มหน้าชายผู้นั้น ก็มีความกรุณา แผ่ปีกเป็นร่มเงาบังหน้าชายนั้นไว้ ต่อมาชายเดินทางซึ่งเหนื่อยอ่อนมาก กำลังหลับสนิทก็อ้าปากออก ฝ่ายกามีสันดานเป็นทุรชน ไม่สามารถทนดูผู้อื่นมีความสุขได้ ก็ถ่ายมูลลงไปตรงปากชายเดินทางแล้วบินจากไป ชายเดินทางสะดุ้งตื่นขึ้น แหงนดูเห็นหงส์ก็สำคัญว่าเป็นผู้ถ่ายมูลลงมาเต็มปากตน ก็โกรธ ฉวยธนูขึ้นยิงหงส์ตาย อีกเรื่องหนึ่ง กาตัวหนึ่งอยู่บนกิ่งไม้ และนกกระทาตัวหนึ่งก็อาศัยในโพรงโคนไม้นั้น อยู่มาวันหนึ่ง บรรดานกทั้งหลายเตรียมการไปนมัสการนกครุฑ พากันไปยังณฝั่งทะเล นกกระทาไปกับกา ขณะไปตามทาง พบชายเลี้ยงโค มีหม้อใส่เนยข้น ทูนอยู่บนศีรษะเดินไป กาก็เข้าไปจิกกินเนยข้นในหม้อนั้นบ่อยๆ พอชายเลี้ยงโควางหม้อเนยข้นลงบนพื้นดิน ก็เห็นกากับนกกระทา กาตกใจบินหนีไปได้ แต่นกกระทานั้นต้วมเตี้ยมอยู่ จึงถูกชายเลี้ยงโคจับฆ่าเสีย ฉะนี้จึงมีโศลกว่า ไม่ควรยืน ไม่ควรไป ร่วมกับทุรชนในที่ไหนๆ หงส์ถูกฆ่าในเวลายืน และนกกระทาถูกฆ่าในขณะไป เหตุร่วมกับกา